วันนี้พามาดูรถเก๋งราคาหลักหมื่นเป็น Honda นะครับคันนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะ ราคาหลักหมื่นราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ นะครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับ วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะ ก่อนจะปีใหม่แล้วใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ นี่นะครับ เป็นรถเก๋งนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะ เวลาที่มีรถราคาหลักหมื่นเข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ ลงทุกวัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะได้ทันเขา ถ้าไม่ได้กดติดตามเนี่ย เวลาลงคลิปใหม่ไปมันจะไม่ทัน นะ โอเคไปเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่านะครับ ไปครับ อืม ก็สีทำใหม่นะครับคันนี้ เดี๋ยวรีวิวรอบๆคันก่อน นะ แต่รถมันวิ่งไปวิ่งมา ผมว่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนที่รีวิวหน่อย เดี๋ยวขับไป รีวิวด้านนอกดีกว่า ช่างบินรถมือสองต้องติดตามไว้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที คันนี้นะครับ วันจดทะเบียนนะครับ หก พฤศจิกายน สองห้าสี่สาม นะครับ เป็นรถปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ อืม เครื่อง พันห้า สีเทานะครับ สีตรงเล่ม เบนซินนะครับ คันนี้ไม่ติดแก๊สนะ เบนซินนะครับ Honda City อืม แต่ตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะ เดี๋ยวขอรีวิวรอบๆคันก่อน คันนี้กระจกไฟฟ้าด้วยเห็นละ เป็นเกียร์ออโต้นะ ผมเห็นละ อืม ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานอยู่สามารถมาทดลองขับขี่ได้นะ มาทดลองขับขี่ดูก่อนนะครับ อืม รอบๆคัน รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอ หล่มเก่านะครับ ก็แอบดูภายในสักหน่อย อ่าคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะมีเบลต์ครบนะครับ เบาะมีเบลต์ครบนะครับ ด้านหน้าก็จะมีหมอนของเจ้าของเดิมนะครับ อ่ามีเบลต์ใช้งานได้นะครับ เบลต์นี้ เบลต์ใช้งานได้ อ่า โอเค ประตูฝั่งคนนั่งข้างนะครับ กระจก ไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือใช้ได้ด้วยนะครับคันนี้ อืม รอบรอบคันกระจกดี ครับ ไปเดี๋ยวมาดูภายในสักหน่อยดีกว่า เปิดประตูมานะครับก็ คันนี้กระจกไฟฟ้า แต่ผมขอดูเลขไมล์ก่อน เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก นะครับ Honda City ฮะเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงดีกว่านะครับ เปิดกุญแจมาแล้วก็ความร้อนก็ขึ้นมานิดนึงเมื่อกี้นี้ผมขับออกมาแล้วนะครับ ขอลองสตาร์ท อ๋อติดเลยนะครับสตาร์ทจึ้งเดียวติดเลยนะ ขอดูดิว่ามีแอร์หรือเปล่าอ่า แอร์ก็ทำงานนะครับ แอร์ทำงานนะครับ เบรกมือ ล็อกอยู่นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้นะครับนะ อันนี้ครับ เกจวัดระดับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนแต่รอบนี้ไม่ขึ้นนะ เร่งแล้วไม่ขึ้นนะครับอันนี้วิ่งอยู่นะ วิ่งอยู่ถนนถนนหล่มเก่านะครับตลาดหล่มเก่านะ อันนี้วิ่งมาในตลาดนะครับก็ ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ ครับ สำหรับคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาต่อรองราคากับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมานี้เนาะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอ๋อเดี๋ยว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 ก่อนจากกันผมมีวิดีโอมานำเสนอรถอีกหนึ่งคัน ใครอยากจะดูต่อก็กดดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมกดติดตามที่ช่องไว้กดถูกใจกดคอมเมนต์ทักทายกันได้ นะ โอเคไปไปดูอันนี้ต่อนะครับ